สัมภาษณ์นะ เอาเอาเลยนะ เออได้ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่เป็นไรโอเคนะโอเคขอบคุณมากเอาถ่ายวิดีโอแล้วโอเคครับผมจากไหนลุง จากไหนนะ อ๋ออ่า อ๋ออยู่อยู่โอเค ตรงนี้นะเอามาเดี๋ยวผมมาแจ้งตลอดนะ อ่าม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 า ครับผม เอา เอาหนูมาจากไหน อ่าอ่า โอเคนะ นี่มาด้วยกันหรือเปล่า มาด้วยกันหนูนึงนะโอเคนะ ผมก็มามาวัดใหม่ยางนะ ติดตามเพจชมรมคนเลี้ยงผีจะแจกบ่อยๆนะจะแจ้งในเพจนะ โอเคนะ ครับผม ครับ ครับผม อ่า จากไหนเนี่ยลุง มันมันใหม่นะ อ่ามายังไงเนี่ยมากับแม่หรือมาใคร มากับป้าคนละคนคนละคนแบ่งกันแบ่งกัน มาหลายคน อ่า ดูนะอ่า โอเค โอเคไว้ปู่นะ อ่ะครับผมจากไหนลุง น้องแพรนะอ่าจากไหนหนู โอ้ใกล้ๆเอง ผม อ่า นะ โอเคโอเค เอา โอ้ยายรออยู่โอเคโอเคมาจากไหนมาจากไหน อ้าวโอเค อ่ะ อ่ะ มาจากไหนลุง
สวัสดีครับ
ครับผมอ่ะ เอา เออ เสื้อเขี้ยวเสือเขี้ยวเสือไม่ใช่หมูไม่ใช่หมู
มีคนปล่อย
เออเอาเอาเลยเชิญเชิญเชิญ อ่า โอเคมาจากไหนเนี่ยลุง
มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เลยเหรอ เอา เดินเดินทำไมอยู่เป็นอย่างนี้วะเนี่ย
เออมันก็ข้ามไม่ก้าว
มาอีกแล้วเหรอ ฮะ
ข้ามไม่ก้าว
เราขาไม่กล้าแล้วตอนแรกมันมันเดินอย่างนี้เหรอ
ไม่เป็นไม่เดินไม่เป็น
เออแล้วมันเป็นอย่างนี้กัน
นี่
โดน อ่ะ โอ้ เอา เอา แม่ เดี๋ยวรอก่อนถ้าจะมาช้าๆเอามาแล้ว ออกมามามาเดี๋ยวเราไปบอกนะใครยังไม่ได้อะแล้วยังยังมีอยู่ยังมีอยู่แจกอยู่ เดี๋ยวให้เขามาเอาเออเอาให้มาเอานะอ่าดูแล้วกันนะครับชาวบ้านนะเดี๋ยวหาว่ากูหน้าม้าอีกฮะนะดูเอาแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวอนุโมทนาอนุโมทนาบุญทุกท่านเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็มีเข้ามาอีกนะครับเพราะว่าข้าวก็ยังพอมีอยู่นะผมแจกเป็นตันนะครับผมบอกนะแจกทีเป็นตังนะอันนี้ก็เป็นปู่นะครับองค์ปู่เวทนะครับ อันนี้นะครับปางนะครับผมนะหน้าเทพแล้วกันนะครับหน้าหล่อนะครับหน้าหล่อนะอันนี้คือปาง ที่สำนักนะครับชาวบ้านก็จะมาเอาเป็นประจำนะครับเพราะเวลาเริ่มเปิดได้ผมก็จะมาแจกชาวบ้านไอ้นักข่าวที่มาถามกูทำข่าวกูนะที่มาถามแม่กูว่า ข้าวสารเอาไปทำอะไรไอ้สัตว์ดูเอาไอ้ชิบหายนะไอ้เหี้ย พวกมึงนี่แม่งไอ้สัตว์คิดแม่งอกุศลมึงไม่เจริญหรอกไอ้ห่านะดูเอาแล้วกันนะครับเอามาแล้วมาแล้วมานัดถ่ายหน่อย
เข้ามาเลยค่ะ
เอามาแล้วเอามาเอาเลยมาเอาเลย เอามาเอา อยู่ไหนนี่ เออ ดูแล้วกันนะครับดูหลายๆท่านนะครับผมนะเอาดู คือเราก็แจกกันนะครับแจกนะแถวๆนี้นะครับชาวบ้านเขาแรงต่างนะก็เป็น ค่าครูที่ว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับเดินทางมาหาผมนะแล้วเขาก็ นำข้าวสารเนี่ยมาเป็นค่าครูค่าคายนะครับชาวบ้านก็เดินมาเรื่อยๆนะครับคือสำนักผมเนี่ยครับตั้งอยู่ติดถนนเลยนะครับผมให้ดูนะครับก็จะมาลักษณะนี้ครับสำนักผมนะ คือเอาง่ายๆมึงเดินทางมาง่ายจัดนะครับผมนะเดินทางมาง่ายนะ นะครับดู ดูคือมันเดินทางมาง่ายจริงๆอ่ะ นะ ดูเอาแล้วกันนะครับดูนะ เนี่ยก็เห็นสำนักกูเนี่ยก็เห็นแล้วเนี่ยสำนักเนี่ยใหญ่โตเนี่ยเห็นไหมเออในสำนักผมนะครับ ในลักษณะนี้นะครับผมนะอ่า ปนัดเอาให้เลยปนัดเอาให้เลยอ่าในดูนะครับเดี๋ยวปนัดเข้ามาด้วยนะครับผมนะแจกเลยเอาแจกกัน ดูนะข้าวสารเขาก็นะอ่ะค่อยๆทยอยเอามานะครับเดินไปเอา
ครับแล้วครับครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวปนัดก็แจกเดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อน เขาไปเอาข้าวเลยเขาไปเอาข้าวเลย ไม่กัดไม่กัดหมาไม่กัดอีแตนไม่กัดหรอกฟันไม่มีฟันหักหมดแล้วเชิญ อ้าวดูนะครับเขาก็มาเอาข้าวเรื่อยๆนะครับผมชาวบ้านนะอันนี้นะครับผมก็แจกแค่นั้นแหละนะเดี๋ยวให้ป้อมมาแจกเอาเข้าไปเอาเลยเข้าไปเอาเลยเข้าเลย
ผมมาช่วยขนผมไม่มีอะไรช่วยขนใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่มีอะไรช่วยขนเลยเอาไปนั่งไปไปช่วยแจกได้ใช่ไหมนะอ่าดูครับช่วยกันแจกเลยอ่ะ อ่าดูแล้ว ครับดูนะครับลูกศิษย์ลูกหาผมก็มาช่วยร่วมแจกนะครับผมนะอ่าเดิน ดูแล้วกันนะครับก็นี่เขามานึกว่ามีอะไรช่วยขนนะครับคนที่เขานับถือศรัทธานะครับผมนะอ่าดูแล้วกันนะครับสำนักแม่งมันมันมา คือวันนี้เป็นถนนนะครับที่กำลังจะมุ่งหน้าไปแยกแพนะครับฝั่งนู้นเป็นถนนเชิญเอาข้าวเลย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 นะครับผมนะ ก็ไปกองได้แล้วครับไปขอหวยนะครับศาลกุมารยักษ์นะดูเอานะ ว่าแล้วนะครับ เริ่มไปขอหวยกันนะครับผมนะอันนี้นะครับสำนักผมเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะ มุ่งหน้าสู่แยกแพนะครับผมนะ เดินทางมาคือมันติดถนนใหญ่ครับเดินทางมาง่ายนะครับผมมาง่ายเลยนะ ดูแล้วกันนะครับ ต้นไม้บางเยอะนิดนึงเขาชอบต้นไม้นะครับเขาก็มาเอาข้าวกัน เออ ดูอ่ะเดี๋ยวหาว่าหน้าไม้อีกฮะ เดี๋ยวโชคดีครับผมโชคดีนะ ยังเหลืออยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวก็มาอีกนะครับบางทีคนเขายังไม่เลิกงานกันอันนี้มาจากไหน
เอ่อวัดโคกพระเจดีย์ครับ
รอที่ไหนนะ
วัดโคกพระเจดีย์เส้นเอ่อบ่อตะโกห้วยตะโก
โอ้ มาไกลเลยเว้ย
ครับผม
มาไกลเลยนะ โอ้ช่วยขน ไม่เป็นไรแหม มาไม่ทันเอามาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาป้อมให้เลยดูนะครับนี่เขาก็แจกจริงอะไม่งั้นกูก็ต้องแจกใครก็แจกได้เหมือนกัน เออเอาเอานะครับเดินเข้ามามาจากไหนกันนี่ โรงงานอ๋อโอเคโอเคบอกใครยังไม่ได้นะเข้ามาเอานะ เออใครยังไม่ได้เข้ามาเอานะเข้ามามาเอาข้าวนะ เออกูขี้เกียจแจกแล้วนะกูพากเองดีกว่านะครับผม เดี๋ยว เอามาแล้วบางแพบ้านใหม่นะเห็นไหมครับคนเขาก็เดินโชคดีโชคดีโชคดี เออเอาเอาเอาไปกินเอาไปหุงกินนะ เออนี่มันคือบุญที่ว่าเราได้จริงๆนะครับคือเขากินจริงๆอะนะเขาเอาไปกินนะเห็นป่ะดูคนนะครับค่อยเดินมานะคือคนที่เขาแบบ นะเรามีโอกาสเราช่วยเหลือคนได้นะแค่นี้นิดหน่อยๆนะครับมันก็คือเป็นบุญแล้ว นะอายไหมครับผมนะ เอาเลยเอาเลยนะครับเชิญเชิญนะ เดินค่อยๆเดินกันมานะครับแต่ละคนแต่ละท่านนะครับผมนะนี้นะครับ ดูเอาดูเอาแล้วกันนะครับผมอย่าด่ากูนะต้องทำให้ได้เหมือนกูแล้วกันนะครับคนที่ด่ากูนะไอ้ฮะไอ้คนที่ว่ากูเนี่ยนะไอ้สัตว์มาอยากจะเอากูไปออกคงออกข่าวเหี้ยนะมึงทำไม่ได้แบบกูแล้วกันนะ กูบอกแล้วนะ คนอย่างกูเนี่ยนะเงยหน้าไม่อายฟ้าก้มหน้าไม่อายดินนะสไตล์กูเนี่ยกูบอกให้ เอามาเอาข้าวเอาข้าว เริ่มทยอยเดินเข้ามานะครับผมนะ คือเขาก็เพิ่งเริ่มชาวบ้านเพิ่งเริ่มเลิกงานกันนะครับอาจจะโอเคครับโชคดีนะโชคดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงบอกไอ้เหี้ยหน้าม้าจัดฉากอีกมึงจัดฉากก็ได้เหมือนกูแล้วกันนะไอ้พวกเวร อ่า ดูแล้วกันนะครับผม ไหนๆก็มาแล้วไปช่วยแจกข้าวเลยเออ ไปได้ไม่ใช่ไปอยู่ข้างบนได้ไม่ต้องเกินไปไหว้ปู่เอาไม่ต้องเขินไหนๆก็มาแล้วโอ้โหกู เดินทางมา เห็นไหมครับผม ลูกศิษย์ลูกหาเขาเห็นผมจะแจกข้าวแล้วเขาก็เดินทางมานะ ก็เป็นตันนะครับแจกทีเป็นตันนะครับผมแจกทีเป็นตันนะไม่ใช่ถุงสองถุงนะครับเพราะว่ากูไม่มีนะที่ข้าวสารที่จะเอามาเวียนขายหาอะไรนะเข้าใจไหม อย่างกูนี่คือคนตรงๆคนจริงๆนะอันนี้เขาก็มาแล้วเขาเพิ่งเลิกงานกันเขาก็จะมากันนะครับทยอยกันมานะชาวบ้านแถวนี้นะครับผมนะ เออชาวบ้านแถวนี้เขาทยอยกันมาครับนะเห็นนะให้แจกทุกคนแหละมาก็แจกกันได้บุญกันทุกคนแหละนะเอา นะอนุโมทนาบุญกันแล้วกันนะครับคนละแชร์แล้วกันนะครับผมนะมึงก็ได้บุญเหมือนกูแหละนะเออเอานะครับผมนะหกร้อยยี่สิบวิวนะครับณตอนนี้นะ ดูเอาแล้วกันนะครับแจกข้าวสารนะ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาข้าวเลยเอา เดี๋ยวคราวหน้าก็เดี๋ยวแจกจะแจ้งแล้วกันว่าแจกวันไหนนะเออมาจากไหนนี่ โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เพิ่งเลิกงานโอเคมีใครที่ยังไม่ได้ไหม อ้าวไปบอกเขาแล้วกันนะเออเอาเอาน่าจะได้ประหยัดเงินไม่ใช่หรอกมาแล้วครับคนงานก่อสร้างนี่เขาที่ว่าเขาทำงานหาเช้ากินข้าวกันนะครับผมนะเขาก็มาเอาข้าวกันเนี่ยนะ เออมันคือมันมันเห็นแล้วมันก็คือบุญน่ะอีห่ากูทำบุญกับคนอื่นกูไม่รู้ว่าเขาเอาข้าวกูไปแดกหรือเปล่ากูใส่ไข่เจียวให้เขาแดกไม่รู้เขาจะแดกไข่เจียวกูหรือเปล่าไงถูกไหมผมไม่บอกนะกูใส่ให้ใครอ่ะอย่างเงี้ยกูรู้เลยว่าเขาเอาไปหุนกินแน่นอนเอาไปแดกแน่นอนนะเข้าใจไหมเขาว่าแดกนะฮะมาเขาเริ่มมากันแล้วชาวบงชาวบ้านนะครับแถวนี้นะ เข้ามานะครับมหากรรมคือเมื่อก่อนนี่ผมจะแจกแบบนี้ตลอดนะครับจะแจกแบบนี้ตลอดนะ ดูแล้วกันอย่างเงี้ยเสือกไม่เอาไปออกข่าวนะไอ้เหี้ยนักข่าวไอ้ส้นตีนนะไอ้ชิบหาย นะจะเอากูไปออกเหี้ยอะไรไม่รู้พวกมึงเนี่ยมานะครับเขาทยอยมาเขาเลิกงานเนี่ยโอ้โหนะ เริ่มมาแล้วนะครับผมนะอ่ะนะครับดูเอานะครับอันดูเอาแล้วกันนะแจกข้าวนะ เออกูกลายเป็นคนภาคแล้วตอนนี้นะครับผม ไม่ต้องแจกแล้วกูกูแจกไปเยอะแล้วนะครับอ้าวแบ่งให้คนอื่นเขาบ้างนะครับผมนะ เอาปนัดมาแจกมั่งก็ได้นะไม่ต้องไปนั่งนิ่งอยู่นะ
คนนั้นเหนื่อย
เหนื่อยแล้วหัวใจหัวใจ
ตั้งแต่เช้าแล้ว
เช้าแล้วอ้าวอ้าวเห็นไหม ดูแล้วกันนะครับผมนะเอออันนี้ก็คน ต้องมาทำความสะอาดให้บ้านผมตลอดนะครับเป็นกุมารทองนะครับผมไม่งั้นไม่ทำความสะอาดที่บ้านผมนี่เจ็บครับเจ็บนะโดนบังคับให้มาทำนะ เออมาแล้วเริ่มมาแล้วครับนะเริ่มมาแล้วนะอ่าเริ่มทยอยเข้ามาคือเขามากันจริงๆอ่ะนะเขามากัน ดูแล้วกันนะครับผมอ้าวมาแล้วเริ่มทยอยเข้ามาเอามาเอาข้าวไอ้เบาหวิว เออขาไปโดนอะไรมาวะ ปวดขาเออเอาเอาไปไปไปเอาข้าว อ่ามาแล้วครับผมนะก็ทยอยแบ่ง
สามีนะมันนวดได้นะ
เออเอาเอา
ที่นี่ นี่มีห้องนวดให้
อ่าดูแล้วกันนะครับอ่าเริ่มมาแล้วครับปึ๊บ ก็บอกแจกเป็นตันก็แจกหมดเลยฮะกูจะไม่แจกได้ไงล่ะเออเอามาอีกแล้วเป็นล็อตหนึ่งนะ มาอีกล็อตหนึ่งนะครับ เร็วใกล้หมดแล้ว
เออหนูเอาไหวไหม
เดี๋ยวเอาล็อตนั้นก็เอามาแจกได้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวบอกเขา
ไหวนะ อ้าว
เออครับดูแล้วกันเด็กเล็กเด็กแดง
ไหวป่ะลูกไหวป่ะ
เริ่มกันมาแล้วโอ้โหนะมาเอากันนะเด็กๆน้อยๆเนี่ยเห็นไหม มันก็เป็นภาพที่มันโอเคอะนะผมว่าเงินมันซื้อไม่ได้นะตรงนี้นะมันคือความสุขนะที่ว่าเราทำจริงๆอะดีกว่ากูเอาเงินเอาข้าวสารเอาไปขายอะนะ ดีกว่าจะเอาเอาเป็นค่าครูที่เป็นเงินเป็นทองสูบเลือดสูบเนื้อพวกมึงอะนะถ้ากูเอาเงินทองหรือว่าเอาเป็นอะไรที่มันแพงๆสูบเลือดสูบเนื้อลูกศิษย์กูอะแล้วกูจะเอาอะไรไปต่อบุญให้พวกมึงกันวะกูถามจริงนะ แต่กูเรียกเงินเรียกทองแพงๆนะกูก็เรียกได้นะแล้วกูจะเอาบุญที่ไหนมาต่อบุญให้ตัวกูเองแล้วต่อบุญให้พวกมึงวะแล้วกูจะเอาบารมีบารมีที่ไหนมาฮะถูกไหมลองคิดตามแล้วกันนะ อยากเป็นเหมือนกูก็ต้องทำให้ได้เหมือนกูแล้วกันนะไอ้พวกมึงนะ อ่าเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้นะเริ่มแจกแล้วเออเอามาเอาข้าวก่อนนะ เออเริ่มงานกันนะครับเลิกงานกันนะอ้าวคนละแชร์สองแชร์แล้วกันนะครับผมนะ อ่ะฝั่งนู้นก็เอาฝั่งนู้นมาเลยก็ได้นะหนูไปยกฝั่งนู้นมาเลยตรงนู้นก็มีข้าวอยู่ที่โต๊ะอ่ะไปวางเออขนมาเลยก็ได้มาเนี่ยเพราะคนก็เริ่มมาแล้ว เราก็บอกแจกเป็นตันก็แจกเป็นตันแหละนะ เอา มาแล้วครับมาแล้วเริ่มทยอยมาแล้วเอออ่ะนะครับแจกกัน นะเด็กแถวนี้ เออ ก็คือคนงานก่อสร้างแถวนี้แหละครับพวกคือคนคนที่หาเช้ากินค่ำนะครับเป็นชาวไร่ชาวนาชาวสวนกันนะครับแถวนี้นะคือ แถวแถวบ้านผมก็แบบนี้แหละครับก็ส่วนใหญ่ก็ทำก่อสร้างกันหรือไม่ก็เป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนากันนะครับผมนะถึงเวลาห้าโมงเย็นเขาก็เลิกงานกันนะเขาก็ขี่จักรยานมาเอากันนะครับเริ่มปั่นจักรยานมาเอากันแล้วนะเขารู้เขาก็มาเอากันนะครับของพวกนี้ ดูแล้วกันนะครับผมนะเออเอา ดูนะกูปากดีแล้วกูก็ทำจริงนะไอสัตว์นะใครวะไอ้เหี้ยบอกกูปากดีนะไอ้ชิบหายเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูไปบล็อกเอาที่หลังแล้วกันนะกูบล็อกไม่ทันนะเดี๋ยวก่อนกูวันนี้กูกำลังทำบุญอยู่ ใจยังไม่อยากเป็นมารนะครับดูปู่มองยิ้มแฉ่งเลยนะครับผมดูข้างบนข้างในนะครับปู่สำนักผมหล่อนะอันนี้ครับท้าวเวสนะครับขนาดสำริดจะจ้างจะสร้างอยู่ตรงหน้าสำนักนี่แหละครับตรงนี้แหละครับตรงตรงนี้ตรงที่ผมชี้เนี่ยครับผมนะอ่าเริ่มทยอยเข้ามานะครับมาเอากันนะเฮ้ยเอายังไอ้หนู มาเอาไปแล้วไม่เหรอ แล้วจะเข้ามาอะไรเอาอีกฮะไปอีกฮะนี่ไอชิบหายให้แล้ว อย่าเวียนนะไม่เอาเวียนนะเข้าใจแบบแบ่งให้คนอื่นเขาบ้าง เออ ยังจะมาเวียนอีก อ้าวเริ่มทยอยกันนะ ไม่เป็นไรผมแจกเต็มที่แล้วผมแจกบ่อยแล้วทุกคนแจกไปบ้างเลยมันก็ได้อิ่มบุญกันนะนะ แจกกันเลยเอามาแล้วเอาเข้ามาเอาข้าวมาเอาข้าว เออมาเอาข้าวมาเอาข้าวมาข้าวนะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้หมดแล้วนะหนึ่งตันเรานะครับประมาณตันนึงแหละครับผม มาแล้วครับเขาก็เลิกงานกันเลิกงานกัน เอามาเอาข้าวเร็ว เพื่อนกันอ่าโอเคครับผมนะ อ่ามาเอาข้าว นะกลับกันแล้วนะครับผมนะแต่ละคน
ให้ยศในพันนะให้ได้ในพันนะ
โอ้โห โอ้โห ผมเป็นคนสวน อ้าวดูแล้วครับผม อ้าวดูแล้วกันนะครับผมนะอ่านี่เริ่ม แจกข้าวนะครับ เริ่ม มีอีกล็อตไหมป้อมเอามาอีกล็อตหนึ่ง
ไม่ไม่เหลืออีก
อีกแค่สองถุงเองจบแล้ว
ไม่เป็นไร
พอดีเลยพอดีเลยนะโอเคนะครับผมนะอนุโมทนาบุญแล้วกันนะครับอนุโมทนาบุญแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับข้าวหมดแล้วนะครับหนึ่งตันนะได้แจกวันนี้นะครับดูชาวบ้านแล้วกันนะครับผมนะโอ้โหเริ่ม เริ่มไปนี่กัน หมดแล้วหมดแล้วใช่ป่ะ หมดแล้วนะตอนนี้หมดแล้วนะครับผมนะ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วใช่ป่ะ หมดแล้วจริงๆหมดแล้วครับหมดแล้ว ไว้คราวหน้าคราวหน้าวันนี้ผมไม่ได้รับลูกศิษย์เยอะไงหมดแล้ว หมดแล้ว มาช้าไปหมดแล้วหมดแล้วจริงๆ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับโอเคนะครับขอบคุณอนุโมทนาบุญทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีครับผม